เฮ็ดหยังแม่ป้านี่
พี่น้อง
อืมเอา
อืม
ว่าไป
แม่นหยังนี่
เฮ็ดตัวหนังกระสือ
หนังกระสืออิหยัง
ให้นักร้องนำ
ไผล่ะ
เอาก็อ่านตัว
ใส่
อ่านกันน่ะ อ่านตามมาแป้
อ่าน อ่านว่า
ไหมพรมอุดมพร
ไหมพรม อุดมพร เบิ่งพู้น
หมดเงินหลายแสนแล้วท่านผู้ชม
อุ้ยสีนี่คือเขาไปจริงๆว่ะ
อุดหนุนแน่เด้อจะคิวงานแน่เด้อผู้ใดมีบุญมีงานก็ได้ อุดหนุนหมอลำเกิดใหม่แน่ อยากล่ามอยากมีฮาน
อืม
งามบอเบิดความสามารถแล้วบ่มีเงินซื้อ แอล อี ดี ดอก ให้ออกงานจักปีก่อนเด้อจั่งสิได้ซื้อ ตั้งใหม่จักอิหยังเป็นหยังเอาโลด
บ่ซื้อก็อย่าซื้อ
ซื้อใหม่ทุกอย่างพอได้อ่านได้หยังเนาะพี่น้องเนาะความงามบ่ทันได้มีดอกเฮ็ดแบบว่าเจียดเงินเฮ็ดหลายอย่างบ่ได้เฮ็ดทุ่มใส่อย่างหนึ่งอย่างเดียวทั้งซื้อขนนกทั้งซื้อชุดซื้อหยังอีกมีเงินล้านหนึ่งสิเฮ็ดเบิดจักแสนบ่นี่อีหลีเด้พี่น้องเงินล้านหนึ่งเบิดไปละแสนกว่าล่ะ มันสิไปหนักมึงอันชุดขนนกขนหยังพุ่นอันนี้ท่านได้ว่าได้ลำโพงได้รถเด้อันนี้คือแนวนอกกายอันคือเอาหนาเวทีให้มันหลอดก่อนเออเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่จังสิทุ่มอิหยังที่คือบ้านคือเมืองเพิ่นเอลอีดงอีดีเพิ่นพามีก็สิมีแต่ปีนี้เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะอนุรักษ์ซะก่อนเฮ็ดแบบอนุรักษ์เนาะจ้ะเนาะ
คนละเบิ่ง
เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
กำไฟทั้งพุ่นพุ่น
ทักทายในฟ้า
สวัสดีครับ
ตอนนี้แม่ครัวกำลังเฮ็ดแนวกิน
หัวหน้าคอนวอย
ใครอยากมาอยู่กับป้าเอ็นมาเด้อเผากุ้งให้กินทุกวัน
ล่าสุดได้เป็นหัวหน้าคอนวอยแล้ว
มื้อละโตเท่านั้น แต่ตุข้อยอยู่นี่เจ้าบ่ทันได้เผากินพอโตอยู่
อ๋อมันท่านใหญ่สูมาย่ำมันบ่ใหญ่เนาะ
เอ้า ทันใหญ่จั่งใดคือว่า อั่น สอนขายสอนหยังอยู่
ปล่อยหางเครื่องเมียบ้านแล้วกุ้งจังสิใหญ่
โอ้ย จั่งบ่ดีให้พู้นพาไปชมฉากชมหยังแหน่ไป
เออไปไปส้มสากไป
เจ้าพาไปไป
บอกกูหลอกท่านแล้วอยู่
นี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดเดะพ่อแม่พี่น้องพู้น อืม สองสามีภรรยาเพิ่น
ป้า มางามเห็นไหมป้า งามไปไกลๆให้งาม
หน้าคือลิงบักโกกนี่
ทายฉันเด้อ
ก็สิว่าเจ้าของงาม
อ๋อกะทิหนึ่ง เอาแท็กซี่มาติดมาแล้วแม่ป้านี่
เดี๋ยวขอหาก่อน